City Life Cool Beat by DJ Pep
ได้เวลามาอัปเดตเพลงดีเคี้ยวง่าย ฟังสบายในช่วงเวลาของ City Life Cool Beat กับผู้ชายคนเดิมคนนี้ดีเจเป๊ปดีดนัยแก้วมีแสงครับ วันนี้นำวงที่ทุกคนไม่เคยรู้จักมาก่อนแน่นอนมาฝากนะครับ เพราะว่าวงนี้เกิดจากการรวมตัวกันของคณะอาจารย์ครับ ซึ่งสอนอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาครับ หลายคนอาจจะงงว่าฮะอาจารย์คณะวิศวะนี่นะ จะมาร้องเพลงกัน ถูกต้องแล้วครับ วันนี้อาจารย์วิศวะจะมาร้องเพลงให้เราฟังกันแน่นอน และวงนี้ก็มีชื่อง่าย ๆว่า Busstop ครับ ซึ่งสมาชิกประกอบด้วย เก๋ปุณณะทำหน้าที่ร้องนำท็อปวัชรพัฒน์ตำแหน่งเปียโน เมฆธีระเมฆตำแหน่งกลอง และธรรมบุญธรรมตำแหน่งกีตาร์และซิงเกิลแรกที่ส่งมาให้เราได้ฟังกันก็มีชื่อว่า บางแสน กับเพลงฟังสบายๆ สะท้อนถึงกลิ่นอายของชายทะเลบางแสนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ไปลองฟังพร้อมๆกันเลยครับว่าเพลงบางแสนของ Busstop จะเพราะโดนใจขนาดไหน
เพราะฉันได้แต่คิดถึงไม่ลืมคนที่เคียงตราตรึง ตอนจะลงทะเล
ถ้าชอบเพลงบางแสนของ Busstop นะครับ สามารถเข้าไปติดตามได้เลยครับที่ www.facebook.com/busstopband แล้วครั้งหน้าเป๊ปจะนำ beat ไหนที่มัน cool ๆมาให้คุณฟังได้รับรู้กันแล้วก็ต้องติดตามในช่วงนี้ครับกับ City Life Cool Beat
อัปเดตทุกเรื่องราวได้ทุกชั่วโมงที่ City Life 93.75 FM
93.5 City Life Great Society.